รู้หรือไม่ สมเด็จพระนเรศวรไม่ได้ใช้เพียงดาบหรือปืน แต่ยังมียุทธวิธีลับที่เปลี่ยนแปลงสงครามตลอดกาล การรบแบบกองโจร คือการโจมตีรวดเร็ว ตีแล้วหนี เพื่อตัดขาดเสบียง และทำลายขวัญกำลังใจศัตรู โดยไม่ปะทะกับกองทัพที่มีกำลังพลมากกว่าโดยตรง พระองค์ทรงใช้ยุทธวิธีนี้ในหลายศึก เช่น การปล้นค่ายพม่า เพื่อทำลายเสบียง และโจมตีขบวนลำเลียงของข้าศึก ทำให้กองทัพพม่าขาดเสบียงและเสียขวัญ ผลลัพธ์คือศัตรูไม่สามารถรวมกำลังเพื่อตอบโต้ได้ ขวัญกำลังใจพังทลาย กลายเป็นชัยชนะของทัพไทยในที่สุด ยุทธวิธีกองโจรช่วยรักษากำลังพลและทรัพยากร เหมาะกับการต่อกรกับกองทัพขนาดใหญ่ กลายเป็นกลยุทธ์สำคัญที่สร้างความได้เปรียบให้ทัพไทย นี่คือยุทธวิธีลับที่ทำให้สมเด็จพระนเรศวรเป็นตำนานแห่งชัยชนะ แต่คำถามสำคัญคือ หากคุณอยู่ในยุคนั้น คุณคิดว่ามียุทธวิธีอื่นที่จะรับมือกับกองทัพพม่าได้ดีไปกว่านี้หรือไม่ ถ้าชอบเรื่องราวประวัติศาสตร์แบบนี้ อย่าลืมกดติดตาม ThaiMyth เพื่อไม่พลาดเรื่องราวสนุกๆ และสาระอีกมากมาย แล้วมาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันในคอมเมนต์ด้านล่าง